เอาละครับกราบจีผมมาพบกันแล้วครับผมรับพิใจระบบขัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ 1011 ถึง 1012 นะครับผมเอาละครับไปชมกันต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับผมว่าเย่เทียนจะสามารถหนีจากการปิดล้อมของพระบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้หรือไม่และเขาจะใช้วิธีการใดในการหลบหนีนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับนาซากปราพังของนิกายอาทิตย์อัสดงราชาที่แท้จริงจำนวนมากต่างก็ร่วงโรยและพื้นแผ่นดินแห่งนี้ก็เกือบจะชุ่มไปด้วยโลหิตและบนท้องฟ้าก็ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งการฆ่าฟันที่มากมายมหาศาลผู้ตนทุกคนต่างก็หวาดกลัวซึ่งไม่มีใครต้องการที่จะตบตาเพราะมันมีราชาที่แท้จริงจำนวนมากที่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าหากราชาที่แท้จริงอยู่ในความโกลาหลพวกเขาจะสามารถครอบครองทวีปแห่งความโกลาหลขนาดใหญ่ได้หรือแม้แต่ครอบครองทวีปแห่งความโกลาหลหลายแห่งด้วยซ้ำในสายตาของสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนในความโกลาหลนั้นราชาที่แท้จริงก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงอย่างไม่ต้องสงสัยยกตัวอย่างเช่นองค์กรเทพทิเบตที่เคยเริ่มแผนการกระรวมของทั้งสองจาปาผู้นำสูงสุดของพวกเขานั้นเป็นเพียงราชาที่แท้จริงเท่านั้นและยังคงเป็นราชาที่แท้จริงที่ค่อนข้างอ่อนแออีกด้วยแต่ในตอนนี้มีราชาที่แท้จริงไม่รู้กี่คนที่ร่องรนตรงในที่แห่งนี้ณพื้นที่บางส่วนของนิกายพระอาทิตย์อัสดงราชาที่แท้จริงของวิหารชวนชูนับพันได้ทำการเกาะกลุ่มกันแต่แม้ว่าพวกเขาจะมีกี่คนพวกเขาทั้งหมดก็เปรียบเหมือนกับมดในสายตาของพระบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงและพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านได้เลยแต่การที่พวกเขาจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่ในขณะนี้ได้มันก็เป็นเพราะพระบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงนั้นยังไม่ได้ต้องการที่จะสังหารพวกเขาทั้งหมดในเวลานี้ไม่เช่นนั้นโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวมันก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารพวกเขาทั้งหมดราชาที่แท้จริงเฉิงกัวพวกเราจะทำอย่างไรดีราชาที่แท้จริงคนอื่นของแมนสวรรค์แห่งกระเบื้องป่าจ้องมองไปที่ราชาที่แท้จริงเฉิงกวงราชาที่แท้จริงเฉิงกวงนั้นเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในที่นี้และตอนที่กำลังเหนือธรรมชาติทั้งสี่ยังไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรกึ่งเต่าเขานั้นได้รับอาจารย์ดับให้อยู่ในอันดับที่ 50 อันดับแรกของรายชื่อราชาที่แท้จริงและหลังจากนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่น่าเสียดายที่โชคของเขานั้นมีเพียงแค่เล็กน้อยเพราะเขายังไม่สามารถที่จะยกระดับกลายเป็นพระบุรุษที่แท้จริงขึ้นขั้นได้ แต่เขาก็ยังนำหน้าราชาที่แท้จริงคนอื่นอยู่มากในเวลานี้ราชาที่แท้จริงคนอื่นไม่ได้มีความคิดใดๆเลยเพราะพวกเขาได้แต่เฝ้ารอราชาที่แท้จริงเฉินกวงเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามราชาที่แท้จริงเฉินกวงก็น่าซีดเช่นกันเพราะเขานั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้ว่าในขณะนี้เส้นทางจิตวิญญาณของเขาจะถูกยกระดับและเขาก็สามารถตระหนักถึงลู่ทางแห่งเต๋าได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นก็ทำการหลอมรวมเส้นทางแห่งเต๋าทั้งหมดเพื่อเลื่อนขั้นกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นแต่มันก็ไม่มีทางที่เขาจะสามารถหลบหนีได้อยู่ดีในความคิดของเขานั้นแม้ว่าบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นจะทรงพลังเพียงใดเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงดูดีเว้นแต่ว่าจะมีบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นจำนวนมากทำการปิดล้อมและสังหารบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงเหล่านี้แต่นี่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยตู้มบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้เดินทางมาหาราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นและพลังเหนือจินตนาการของบุรุษที่แท้จริงที่ได้ลงมานั้นเพียงแค่ออร่าของฝ่ายตรงข้ามก็สามารถทำให้ราชาที่แท้จริงเหล่านี้ในพานสวรรค์แห่งกว้างป่าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่บุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงนั้นไม่ได้มองราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นดูในสายตาเลยเขาเพียงแค่กดฝ่ามือขนาดยักษ์ที่มีรูปร่างเหมือนกับดวงอาทิตย์เจิดจ้าบางทีในสายตาของบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นนั้นก็อาจจะเหมือนกับมดปลวกจะไม่ต้องสงสัยและพวกเขาก็สามารถที่จะถูกฆ่าได้ตามต้องการโดยไม่ต้องให้คนสนใจมากนักแต่ในตอนที่ฝ่ามือขนาดยักษ์แห่งดวงอาทิตย์กำลังจะเดินทางมาถึงใบมีดแห่งแสงก็ได้ปะทะกับฝ่ามือขนาดยักษ์แห่งดวงอาทิตย์อย่างดุเดือดและร่างหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นเหนือหัวของราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นเมื่อมองไปที่บุคคลผู้นี้ราชาที่แท้จริงเฉินกวงก็กล่าวออกมาด้วยความเคารพในทันทีขอบคุณปรมาจารย์แห่งเต๋ามือวิธีราชาที่แท้จริงคนอื่นก็ตะโกนขอบคุณเย่เทียนเช่นกันซึ่งพวกเขาได้รู้สึกขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่าและพวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่เย่เทียนได้ทำการช่วยเหลือพวกเขาในเวลานี้นอกจากนี้เย่เทียนยังสามารถสกัดกั้นการโจมตีของบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้อีกด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ขัดขืนเย่เทียนได้ส่งเสียงผ่านจิตสำนึกไปยังราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นและทันใดนั้นที่นี่ครับอาณาเขตตรงทมิฬก็ได้กดไปทั่วบริเวณและนำราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นเข้าสู่จาปานขนาดเล็กภายร่างกายของเขาในทันทีเย่เทียนนั้นบังเอิญพบราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นแต่พวกเขาก็ยังเป็นสาวกของมหาสวรรค์แห่งความเปล่าอีกตู้ถ้าเย่เทียนช่วยเหลือพวกเขาได้พวกเขาก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเย่เทียนได้ในอนาคต ราชาที่แท้จริงที่สามารถขัดขวางการโจมตีของข้าได้อย่างนั้นหรือเจ้าคงจะเป็นราชาที่แท้จริงที่เก่งกาจที่สุดภายในอาณาจักรแห่งนี้อย่างแน่นอนการฆ่าเจ้านั้นมันคุ้มค่ายิ่งกว่าการฆ่าราชาที่แท้จริงเป็นล้านคนต่อให้ยังมีราชาที่แท้จริงเช่นเจ้าอยู่ข้าก็ยังจะทำการสังหารพวกมันด้วยการสังหารเจ้าการตายของข้าในครั้งนี้มันไม่ได้ประโยชน์พระรุษที่แท้จริงของนิกายพาทิตอัสตงหัวเราะเสียงดังเขานั้นเกลียดชังอาชิยะที่แท้จริงไปอย่างมากแม้ว่าเขาจะเก่งกาจไปอย่างมากในนิกายพาทิตอัสตงแต่เขาก็เป็นเพียงผู้นำในหมู่สาวกที่แท้จริงเท่านั้นไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่สามารถได้รับความช่วยเหลือจากพระรุษตาที่เต๋าเรานั้นและสามารถอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ได้แต่ในคราวนี้อาชญะที่แท้จริงขอบเขตบรุษที่แท้จริงของนิกายอาทิตย์อัสตงหรือเราสาวกที่แท้จริงของบรุษที่เต๋าสวรรค์ขั้นที่สี่ยังไม่ได้ถูกปลูกขึ้นมาดังนั้นเขาจึงไม่ได้มั่นใจว่าพวกนั้นได้เดินทางมาด้วยหรือเปล่าบรุษที่แท้จริงขั้นกลางขั้นปลายและขั้นสูงในขอบเขตเต๋าอันยิ่งใหญ่ของนิกายอาทิตย์อัสตงนั้นยังไม่สามารถตื่นขึ้นได้ในขณะนี้และพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักแต่บุรุษที่แท้จริงที่ได้ตื่นขึ้นมาจากการตายไปนั้นต่างก็อยู่ในระดับบุรุษที่แท้จริงระดับต้นซึ่งพวกเขามีทั้งหมด30คนและทำไมพวกเขาจะต้องตื่นขึ้นมาและจะต้องมาเสียสละในครั้งนี้ถ้าไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ของพวกเขาไม่ได้ดีเท่าบุรุษที่แท้จริงคนอื่นและด้วยเหตุนี้เขาจึงเกลียดชังอาชญะเช่นเย่เทียนและความสามารถของเย่เทียนนั้นอาจจะมากกว่าอาชญะที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายพระอาทิตย์อัสดงของพวกเขาอีกด้วยการได้ฆ่าอาชญะเช่นนี้เขาจะมีความสุขเป็นอย่างมากภายในใจของเขาตายซะดาบแอโร่ดาบแห่งเต๋าต้นกำเนิดที่ถูกความแน่นอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังของพระรุษที่แท้จริงและกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดเต๋าแห่งจาได้โจมตีเย่เทียนด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวนี่คือพลังสิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงที่มาจากบุรุษที่แท้จริงผู้นี้พลังการโจมตีของมันนั้นน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งและถ้ามันถูกใช้โดยบุรุษที่แท้จริงเช่นเขามันก็เกือบจะสามารถแสดงพลังทั้งหมดของพลังสิทธิ์ต้นกำเนิดออกมาได้และเมื่อมันเผชิญหน้ากับดาบสุดขั้วนินดังของเย่เทียนเย่เทียนก็รู้สึกกดดันแต่ไม่เคยพบมาก่อนเมื่อเทียบกับบุรุษที่แท้จริงผู้นี้ร่างอวตารของบุรุษที่เต๋าที่เขาเคยพบมาก่อนหน้านี้พวกมันคือมดปลวกจะไม่ต้องสงสัยและพวกมันก็ยังอ่อนแอมากเกินไปร่างอวตารของแม่น้ำโลหิตสามองค์ประกอบเป็นหนึ่งเดียวเทคนิคลับอาณาเขตตรงทมินเย่เทียนได้ไปใช้งานพลังศักดิ์สิทธิ์ทุกชนิดและอุปกรณ์ป้องกันครึ่งเต๋าเกือบทุกชิ้นก็ได้ถูกไปใช้งานจากเย่เทียนเช่นกันตุ้มภายใต้การโจมตีของดาบสุดขั้วนินดาและทักษะการป้องกันของเย่เทียนเย่เทียนก็ยังถูกฟันด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์อันนั้นและในครั้งนี้เย่เทียนก็ได้รับบาดเจ็บหนี เย่เทียนได้เปิดใช้พลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลการเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติได้เวลาจากต่อเนื่องแต่ภายในนิกายพระอาทิตย์อัสดงนั้นการข้ามผ่านห้วงมิตินั้นสามารถใช้ได้ในระยะสั้นเท่านั้นมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถหนีรอดจากข้าไปได้เจ้าจงตายเพื่อข้าซะบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้คลุ้มคลั่งและได้ไปใช้งานสมบัติประหลาดของเขาวัตถุประหลาดนี้เป็นดาบขนาดเล็กเดิมทีนั้นมันเป็นเพียงท่อนไม้เท่านั้นแต่มันก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นดาบขนาดเล็กโดยบุรุษลัทธิเต๋าของนิกายซึ่งมันมีพลังของบุรุษลัทธิเต๋าอยู่ในนั้นและด้วยความแข็งแกร่งของเขามันสามารถเพิ่มพลังต่อสู้ของเขาได้เกือบ10 เท่าพลังสิทธิ์ต้นกำเนิดก่อนหน้านี้ก็เพียงพอที่จะทำลายเย่เทียนได้และถ้ามันบวกกับพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมาของวัตถุประหลาดการโจมตีนี้ก็เพียงพอที่จะสังหารเย่เทียนได้ในระยะไกลเย่เทียนได้สั่นสะท้านไปทั่วทั้งตัวราวกับว่าเขาได้พบถึงความสยองอย่างแท้จริงออร่าแห่งความตายได้ทำการห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้และเขาก็สามารถสังเกตเห็นว่าบุรุษที่แท้จริงผู้นั้นได้หยิบเอาวัตถุประหลาดออกมาและด้วยวัตถุประหลาดชิ้นนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาโดนการโจมตีของวัตถุประหลาดชิ้นนี้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอนและสมบัติชีวิตใดๆของเขามันก็ได้ประโยชน์ทั้งหมดในอดีตนั้นเขาได้รับสมบัติชีวิตมามากมายเช่นสมบัติที่สามารถทดแทนความตายของเขาได้สมบัติที่สามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์และสมบัติที่สามารถลดพลังของการโจมตีแต่เขาก็รู้สึกว่าสมบัติเหล่านี้ก็คงไม่สามารถจะหยุดยั้งดาบเล็กเล่มนี้ได้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่แท้จริงสมบัติชีวิตบางอย่างมันก็จะกลายเป็นสิ่งของไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงเย่เทียนได้เห็นบุรุษที่แท้จริงผู้นั้นได้ทำการเปิดใช้ดาบขนาดเล็กและดาบขนาดเล็กเล่มนั้นก็ได้กลายเป็นดาบแห่งความตายและพุ่งทะลวงเข้ามาหาเย่เทียนและในช่วงเวลานี้เย่เทียนก็ไม่สามารถหาวิธีใดๆเพื่อช่วยชีวิตของเขาได้ดังนั้นเขาจึงได้เลือกหยิบโลงศพเยือกแข็งออกมาซึ่งมันเป็นโลงศพเยือกแข็งที่เขาได้รับมาจากห้องลับในตอนที่เขาเข้าไปในพระราชวังแห่งหนึ่งพร้อมกับเทวดาจุนชีวัสดุของโลงศพเยือกแข็งชิ้นนี้แปลกประหลาดไปอย่างมากแม้ว่าตอนนี้เขาจะแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดโลงศพเยือกแข็งอันนี้ได้อยู่ดีจากการคาดเดาของเขาแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้กับโลงศพเยือกแข็งชิ้นนี้และแม้ว่าบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงจะทรงพลังเพียงใดเขาก็คงจะไม่สามารถทำลายโลงศพเยือกแข็งชิ้นนี้ได้ดาบแห่งความตายที่พุ่งแทงมาหาเย่เทียนได้ถูกขวางเอาไว้ด้วยโลงศพเยือกแข็งที่อยู่ด้านหน้าของเขาตุ้มดาบแห่งความตายที่พุ่งเข้าใส่โลงศพเยือกแข็งและแรงกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวก็ยังส่งผลกระทบต่อเย่เทียนเช่นกันหากเขาไม่ได้จับโลงศพเยือกแข็งเอาไว้แน่นเขาก็ไม่รู้ว่าโลงศพเยือกแข็งจะกระเด็นออกไปจากที่แห่งใด รอดแล้วจะงั้นหรือเย่เทียนคุกเข่าอยู่ในความว่างเปล่าและร่างกายของเขาก็เกือบจะสลายเพราะเขานั้นได้รับผลกระทบจากการปะทะอันน่าสยดสยองก่อนหน้านี้แม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพที่น่าอายเป็นอย่างมากแต่อาการบาดเจ็บของเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงด้วยอำนาจของวัตถุประหลาดที่เป็นแต่เล็กชิ้นนั้นมันจะเห็นได้ชัดว่าโลงศพเยือกแข็งนั้นทรงพลังเพียงใดถ้าหากเจ้าของโลงศพเยือกแข็งคนก่อนรู้ว่าเย่เทียนได้ใช้โลงศพเยือกแข็งเพื่อทำการต้านทานการโจมตีเขาคงจะโกรธมากจนอยากฆ่าเย่เทียนนี่ต่อเย่เทียนได้เก็บโลงศพเยือกแข็งและเริ่มหลบหนีออกจากที่แห่งนี้ในทันทีและเนื่องจากการปะทะเมื่อครู่นี้เขาก็ถูกกระแทกจนกระเด็นออกมาใกล้กับทางออกนอกจากนี้เขาจะมีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงเหล่านี้ถ้าหากว่าเขาต่อสู้กันจริงๆเขาคงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้คนเหล่านั้นแต่บุรุษที่แท้จริงเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถสังหารเขาได้ภายใต้การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวและเช่นเดียวกับการโจมตีของวัตถุประหลาดในก่อนหน้านี้เขาก็คาดเดาว่าบุรุษที่แท้จริงผู้นั้นคงจะสามารถโจมตีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะสามารถใช้มันได้อีกครั้งเย่เทียนก็จะใช้โลงศพเยือกแข็งเพื่อต้านทานมันอีกครั้งเช่นกันนอกเสียจากว่ามันจะเป็นการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวด้านจิตวิญญาณถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็คงจะไม่สามารถต้านทานได้แต่เขาก็ไม่เชื่อว่าเขาจะโชคร้ายขนาดนั้นและยิ่งไปกว่านั้นเขากำลังจะหลบหนีออกไปแล้วแม้ว่าบุรุษที่แท้จริงเหล่านั้นต้องการที่จะสังหารเขาแต่มันก็ได้สายเกินไปแล้วมันป้องกันได้อย่างไรกันบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงตกตะลึงภายใต้การโจมตีของดาบเล็กที่เป็นวัตถุประหลาดของเขาไม่มีผู้ใดที่ภายใต้ขอบเขตบุรุษที่แท้จริงที่สามารถหยุดยั้งมันได้แม้ว่ามันจะถูกต่อต้านด้วยวัตถุประหลาดที่แข็งแกร่งแต่ผลกระทบจากการโจมตีก็เพียงพอที่จะทำลายล้างศัตรูได้แต่โลงศพเยือกแข็งที่เทียนเพิ่งใช้เอามาก่อนหน้านี้ไม่เพียงแต่จะสามารถป้องกันวัตถุประหลาดชนิดได้แต่มันจะสามารถดูดซับพลังงานส่วนใหญ่ได้อีกด้วยดังนั้นผลกระทบจากแรงกระแทกจึงไม่ได้ทำให้เย่เทียนถึงกับตกตายไม่เช่นนั้นเย่เทียนคงจะตายไปนานแล้วให้ตายเถอะโลงศพเยือกแข็งชิ้นนั้นเป็นสมบัติประเภทใดกันมันถึงกับสามารถขัดขวางวัตถุประหลาดเล็กๆของเราได้บุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงกล่าวออกมาอย่างไม่เต็มใจมากนักและเขาก็มีสมบัติดังกล่าวเพียงแค่ชิ้นเดียวถึงแม้ว่าเขาจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับสมบัติชิ้นดังกล่าวก็ตามแต่อย่างไรก็ตามเขากำลังจะตกตายแล้วสมบัติชิ้นนี้จะมีประโยชน์อะไรอีกล่ะแต่เขาก็ยังไม่พอใจที่ไม่สามารถฆ่าเย่เทียนได้ เร็วเข้ารีบจุดราชาที่แท้จริงผู้นั้นบุรุษที่แท้จริงผู้นี้ของนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้ติดต่อไปยังบุรุษที่แท้จริงคนอื่นและทันใดนั้นบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทางออกมากนักก็พยายามที่จะจุดจังเย่เทียนแต่ในคราวนี้เขาไม่ได้โจมตีโดยการใช้วัตถุประหลาดดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถหลบหนีไปได้โดยรับบาดเจ็บและในเวลาเดียวกันร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าคนอื่นก็สามารถหลบหนีไปได้ทีละตนซึ่งมันได้ดึงดูดพลังโจมตีจำนวนมากซึ่งมันทำให้เทียนสามารถหลบหนีได้อย่างง่ายดายไม่เช่นนั้นถ้าเขาเจอกับการสกัดกั้นของบุรุษที่แท้จริงถึง3คนเย่เทียนก็คงจะไม่สามารถหลบหนีได้เย่เทียนที่มาจากนิกายพระอาทิตย์อัสดงไม่ได้หลบหนีออกไปในทันทีแต่เขาเร่งรักษาอาการบาดเจ็บของเขาในบริเวณใกล้เคียงแทนภายในนิกายพระอาทิตย์อัสดงภายใต้การต่อต้านของราชาที่แท้จริงและร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าจำนวนมากบุรุษที่แท้จริงบางคนก็ไม่สามารถทนทานอยู่ได้ก่อนที่จะครบเวลาถึงชั่วโมงตุ้มภายใต้ความพยายามอย่างหนักของร่างอวตารบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ระดับ3บุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงก็ได้ระเบิดออกมาได้กลายเป็นหมอกเลือดและด้วยการร่วงหล่นของบุรุษที่แท้จริงคนแรกบุรุษที่แท้จริงคนอื่นก็ต้องหล่นลงทีละคนและในเวลานี้โอกาสที่จะสามารถหลบหนีได้ก็มีมากขึ้นดังนั้นราชาที่แท้จริงคนอื่นจึงได้หลบหนีออกจากที่แห่งนี้และไม่หันหลังกลับมาแต่เลือกที่จะอยู่ห่างจากที่นี้ให้ไกลที่สุดจากมุมมองของพวกเขานิกายพระอาทิตย์อัสดงนั้นเป็นสถานที่ที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่งไม่ว่ามันจะมีโอกาสมากมายขนาดไหนพวกเขาก็คงจะไม่กล้าเดินทางเข้าไปอีกและเมื่อตอนที่เย่เทียนกำลังรักษาตัวอยู่เย่เทียนก็ได้ปล่อยตัวราชาที่แท้จริงเฉินกวงและคนอื่นซึ่งพวกเขาก็ไม่ต้องการที่อยู่ในที่แห่งนี้ต่อไปเช่นกันหลังจากทำการขอบคุณเย่เทียนเสร็จสิ้นพวกเขาก็รีบออกจากที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วและในไม่ช้าการต่อสู้ก็ได้ดำเนินต่อไปอีก1 ชั่วโมงและในเวลานี้บุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนก็ได้ร่วงหล่นได้ตกตายไปทีละตนภายใต้การบังคับของต้นกำเนิดแห่งกฎเกณฑ์และการปราบปรามของสวรรค์และปฐพีซึ่งพวกเขาได้กลายเป็นหมอกเลือดทีละตนในการต่อสู้ครั้งนี้ภายในนิกายอาทิตย์อัสดงมันไม่มีทางรู้เลยว่ามีราชาที่แท้จริงกี่ตนกันที่ร่วงหล่นลงในที่แห่งนี้เพราะมันมีซากศพกองอยู่ในทุกหนทุกแห่งอาจจะกล่าวได้ว่าสมบัติและโอกาสที่แท้จริงในที่นี้ไม่ได้เป็นของนิกายพระอาทิตย์อัสดงอีกต่อไปแต่พวกมันมาจากซากศพของราชาที่แท้จริงเหล่านี้แทนราชาที่แท้จริงทุกตนนั้นต่างก็มีสมบัติอยู่มากมายและด้วยศพของราชาที่แท้จริงจำนวนมากมายขนาดนี้มันสามารถจินตนาการได้ถึงมูลค่าโดยรวมของสมบัติในที่นี้ว่ามันมีมากมายเพียงใด และจู่ๆร่างหนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามาจากโลกภายนอกซึ่งมันก็คือเย่เทียนที่เพิ่งจะรักษาบาดแผลจนเสร็จเก็บให้หมดเก็บจะให้เหลือเย่เทียนได้เปิดใช้ได้รับอาณาเขตทมิฬเพื่อทำการรวบรวมซากศพของราชาที่แท้จริงอย่างต่อเนื่องและส่งพวกมันเข้าสู่จาพานขนาดเล็กในร่างกายของเขาและด้วยความรวดเร็วในการรวบรวมที่เร็วกว่าร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าหลายเท่าร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าที่รอดตายเหล่านั้นต่างก็โกรธไปอย่างมากเมื่อเห็นพฤติกรรมของเย่เทียนแต่ในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาต่อสู้กันการต่อสู้นั้นได้ถูกหยุดลงชั่วขณะพวกเขาได้มุ่งเน้นไปที่การเก็บสมบัติของผู้ตนคนอื่นดังนั้นผู้ตนทุกคนจึงเข้าร่วมการเก็บซากศพในครั้งนี้มีผู้ตนจำนวนมากที่เข้าร่วมการเก็บซากศพหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงผ่านไปเย่เทียนได้เก็บซากศพของราชาที่แท้จริงได้เป็นจำนวนมากและมีแม้แต่ซากศพของพระบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงดังนั้นเขาจึงรีบออกจากที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วมันไม่ใช่เรื่องดีมากนักที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เป็นเวลานานเพราะหากนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้ส่งพระบุรุษที่แท้จริงคนอื่นออกมามันก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนในอดีตนั้นมีราชาที่แท้จริงจำนวนนับไม่ถ้วนที่สามารถดึงดูดการโจมตีได้แต่ในตอนนี้มันไม่ได้มีราชาที่แท้จริงจำนวนมากแล้วที่จะสามารถดึงดูดการโจมตีและเมื่อบุรุษที่แท้จริงเหล่านั้นออกมาเขาก็อาจจะไม่สามารถหลบหนีได้และยิ่งไปกว่านั้นหากร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ระดับที่3ทำการโจมตีเขามันก็คงจะเป็นเรื่องแย่ไปอย่างมากเพราะในปัจจุบันเขาไม่สามารถเอาชนะร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าระดับที่3ได้จริงๆและหากร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าระดับที่4เข้ามาในที่นี้ได้ทำการโจมตีเขาเขาก็อาจจะสามารถตกตายได้ดังนั้นผลประโยชน์เพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเย่เทียนไม่นานหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้จากไปและร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าเหล่านั้นก็เสร็จสิ้นการรวบรวมซากศพของราชาที่แท้จริงทั้งหมดแต่เมื่อเห็นว่าเย่เทียนไม่ได้อยู่ในที่นี้แล้วพวกเขาจึงไม่สามารถร่วมมือกันปล้นชิงเย่เทียนได้อีกต่อไปไปกันเถอะพวกเราไม่สามารถทำลายนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้อีกต่อไปบุรุษที่แท้จริงทั้ง30คนนั้นควรจะเป็นคำเตือนมาจากผู้นำระดับสูงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงถ้าหากพวกเรายังคงทำลายรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ในพื้นที่แกนกลางของนิกายพระอาทิตย์อัสดงต่อไปข้าเกรงว่านิกายพระอาทิตย์อัสดงอาจจะทำการหยุดยั้งพวกเราโดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่พวกเขามีและถึงเวลานั้นเราก็คงจะไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้อีกต่อไปร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าที่เหลืออยู่ต่างก็มีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาดังนั้นร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าที่โด่งดังและราชาที่แท้จริงคนอื่นก็ได้ออกจากนิกายพระอาทิตย์อัสดงทีละตนหลังจากนั้นไม่นานทางเข้าสู่นิกายพระอาทิตย์อัสดงก็ค่อยๆเลือนหายและกลายเป็นปกติแต่แน่นอนว่าบุรุษลัทธิเต๋านั้นยังคงสามารถจิกกระชากมิติเพื่อเข้าสู่ทางเข้าได้แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะทำเช่นนั้น ณนิกายพระอาทิตย์อัสดงในพื้นที่ลึกลับเสียงของบุรุษลัทธิเต๋าของนิกายพระอาทิตย์อัสดงได้ดังขึ้นอีกครั้งผู้ที่จากไปของนิกายพระอาทิตย์อัสดงจะถือว่าเป็นบุตรที่แท้จริงของนิกายของพวกเราไม่จำเป็นจะต้องเสียใจสาวกบุรุษที่แท้จริงทั้ง30คนนั้นต้นกำเนิดของพวกเขาต่างก็ได้รับความเสียหายการที่พวกเขาสามารถรักษานิกายพระอาทิตย์อัสดงเอาไว้ได้การเสียสละของพวกเขาก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่คุ้มค่าแต่ว่ากองกำลังของดินแดนแห่งนี้ก็สามารถทำให้นิกายพระอาทิตย์อัสดงของพวกเราประสบความสูญเสียอย่างหนักและเมื่อข้าตื่นขึ้นในอนาคตข้าจะทำการตามหาที่อยู่ของพวกมันและความโกลาหลทั้งหมดก็จะเต็มไปด้วยหยดเลือดแห่งการแก้แค้นอย่าได้ดีกว่านิกายอาทิตย์อัสดงของพวกเรานั้นเป็นเพียงกองกำลังสวรรค์ขั้นที่สี่เราควรจะมุ่งเน้นไปที่การรักษาความแข็งแกร่งของพวกเราเราจะไม่รู้จักดินแดนแห่งนี้มากพอและก็ไม่มีผู้ใดรู้ว่าอนาคตนั้นมันจะเป็นอย่างไรจะได้ประมาทบุรุษลัทธิเต๋าเหล่านี้ค่อยๆเงียบลงและไม่ได้พูดคุยกันต่ออีกต่อไปร่องรอยจิตสำนึกของพวกเขานั้นได้เข้าสู่สภาวะดับไหลอีกครั้งณที่ไหนสักแห่งในซากปรักหักพังของสนามรบเย่เทียนได้เดินมาจากการจิกกระชากของมิตีและเมื่อเห็นว่าไม่ได้มีผู้ใดอยู่ในพื้นที่รอบๆเขาจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นในทันทีในครั้งนี้เราได้กำไรมหาศาลซึ่งมันถือว่ายิ่งใหญ่สุดที่เคยได้มาเย่เทียนตื่นเต้นกับสมบัติที่เขาสามารถเก็บเกี่ยวเอามาได้ดังนั้นเขาจึงได้เข้าสู่อาณาจักรเล็กๆอีกครั้งและเริ่มจัดแจงจัดแบ่งสมบัติเหล่านั้นอย่างช้าๆเอาละครับจบไปแล้วครับผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมเย่เทียนสามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้อย่างหวุดหวิดนะครับผมเอาละครับมาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับผมเอาละครับด้วยภาพการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวเรานะครับของครับ